Know that I know that you know that I'll be there for the highs and lows.
โอ้มี flicker ulti ไปแล้ว
Keep in mind if your heart gets broke, by your side when you're all alone, I will be
สวยครับ แล้วอยู่ก็ต้องตายครับเพราะว่าไม่รอดหรอก
there. When you're down and down you love,
โดด โอเคโดดไปแล้ว flicker มี flick ไหม โอเคแข็งแล้ว ulti รอ
things got tough and you've had
สวยครับแล้วก็โดดไปล้ำเลยจังหวะนี้มารอโดดไปทันหรอก
enough. If you fall down, I'ma pick you up.
โอเคสวยงาม หอกเดินทาง เออเรียบร้อยกดผิด <laughs> สวยจัด <coughs> รู้สึกว่าเล่น อาร์ วี ไม่ค่อยออก สวยครับ เซฟ แต่เราขึ้นไปข้างบนดีกว่า เกมนี้ออกเป็นดาบแดงเลยแล้วกัน เอาไปรองเท้าเกาะเอา ว่าจะไม่ออกรองเท้าแต่ก็ต้องออก โอ้มาต่อยังสามอยู่เพื่อน สี่แล้ว โอ้โหโอเค มันบินไม่ทัน แล้วดวงกระโดดมา โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ ได้ เจอดวงตะปบ ให้เลย เอาไปครับ สวยฮะเพื่อนตี ให้ด้วย เอลสุฟิกอันติไปแล้ว อันติไปแล้ว ยังไม่ฟิกไม่รู้ กำลังไปช่วย ถ้าเอลสุจะหนีก็คือฟิกเกอร์ โอเค ตายไป แล้วยูก็ต้องตายครับ เพราะว่าไม่รอดหรอก
Yes!
ถ้าเรามาไวกว่านี้ก็คงจะดี แต่ก็ไม่เป็นไร ยังไงก็ได้ เก็บเลือดมาก เฮ้ยดวงอยู่แถวนี้หรือเปล่า โหย เฮ้ยยีน่าไม่เอาเหรอ
Yes!
โหเยอะ ขอโทษ เยอะเกินเพื่อน ขอโทษได้ปะล่ะ เยอะเกิน ขอบคุณอะไรด้วยนะครับ มันอยากเข้าช่วยมันอยู่แต่มันเข้าไม่ได้จริงว่ะ เมจจะรีบไปไหน มาสิ
Yes!
ไป ให้มันโดดถือบ่อยยังวะ <laughs> เย้ โคตรโง่เลยช็อตนี้ ยูเอ ยูเอมันทำพี่เจ็บแสบมาก เฮ้ยโอเค แครี่รอด
สะดุดหญ้า
จริง สะดุดยากจริง รอดไหมไม่รอด ไม่เป็นไรเอาเอาใหม่เอาใหม่แล้วพลาด พลาดได้ต้องแก้ไข พลาดต้นเกมไม่เท่าไหร่หรอกพลาด late game แหละไม่น่าหายไป โอเคมัน โดดโอเคโดดไปแล้ว flicker มี flick ไหม โอเคแข็งแล้ว ulti รอ
Yes!
เราไงเราก็ข้ามได้อยู่แล้วไม่ต้องรีบแล้ว เราปล่อยไปให้มันปล่อย skill กดมั่วๆไป ให้มันเสียแข็งไงปัญญาอ่อนอะ โอ้ยไอ้ดวงมาไอ้ดวงมา เอาเหรอ โอเคครับ สงสัยไม่กล้าเข้าดวงมันก็เสียวเหมือนกัน เจอยีน่าหนึ่งต้มไปก็ หน้าหวือนะบอกเลยแรงมาก ขอบคุณติดตามด้วยนะครับบนสองนาหลอดตัวไม่ไหว เบิร์ดแรงไป ล่ำ ผมความพีกูเพื่อน โอเคใครได้ปะโอ้โหเวเลได้ เวเลได้ได้ไงแต่มันหลอดปาดเราค่อยเข้า ปาดปุ๊บโอเคเข้า ไม่ตายไม่ตายด้วยประเด็นโอ้โหแล้วมันหลอดไม่ตายตะกี้นี้ โอ้ย เวอร์ เวอร์วังอลังการ เท่าไหร่วะ ไปแล้วแหละช่างมันเถอะ อ่ะ กระลอกสไลด์อติ หุยโดตัน อืม เราเต็มคอมโบกระลอกเลยวะ นี่เรื่องตีตั้งนานไปนี้ก็ไม่ยอมแทงให้ สู้เขา โอ้ย กระลอกแรงมากเลยนั่นน่ะทำเป็นไป มันหลบ skill ได้ไง skill สองมันอะ ulti แม่งก็โคตรแรง ของแท้ว่ะกระหลอก สวัสดีคนดูด้วยนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วโดดไปล้ำเลยจังหวะนี้มาหลอดโดดไปทันหรอก นี่ไง เอาละจ้า ร่วง โอเคสวยงาม <laughs> อยู่อยู่ไหน โอ้ย ซูมโอเคสวยดีมันไม่ซูมสวน ถ้ามันซูมสวนที่ตายนะนี่ โคตรเสียวเลยตะกี้นี้ เราเที่ยวกันเถอะใช่ไหมครับ เอาวะ ต้องใส่ล้ำล้ำตึงแน่เลย skill หนึ่งมันอันตรายมากเลย มันแรงอ่ะมันระเบิดอ่ะ นาคอสมันบางด้วยแหละ ปะ โอ้ยรอเลี้ยวอย่างเอาเลยว่ะ เวอร์ว่ะ เวอร์ว่ะ ออกมี flicker ulti ไปแล้ว ดูเลือดอยู่ไหนวะ หาของนานเกินอ่ะที่เนี่ย ว้าว เก็บแป๊บแป๊บแต่ไปทั้งซวงเลยนะ เอาหลอดมันช็อกไปแล้วไม่กลัวหรอก โดนไม่กล้าโดนแล้ว อ้าวตายดิอย่างเงี้ย โอ้แล้วฟันไม่โดนนั้นตีอ่ะที่เนี่ย โคตรเสียวเลย เกือบโดนเอลสูยิงตาย กันรั่ว มาหลอดหายไปแล้ว โอเคหายไปอีกแล้ว ปาดไปแล้ว โอ้มันมีเคียวฮัลโหลโอ้โหมีเคียว ไม่ได้ดู โอ้ ร้านอะไรครับเบอร์อะ รอดได้ไงวะดวง
Yes!
เซฟได้อยู่ ถ้ามาหลอดไม่ช็อกเปิดมันก็ไม่กล้าเข้ามัวหรอก แต่ตอนนี้ทีมมันมีแต่ตัวแรงๆ เราไป ข้างบนคนเดียวได้ไหมวะ โอเค สวย เกี่ยวเด้งซะด้วย เกือบตาย ที่ได้เอลสูตัวหนึ่ง ลองมาสไลด์ก่อนอะ สไลด์ดิโอเคป่าไปหนึ่งทีเจ็บมากบอกเลย โอเคสไลด์ไปแล้วน่าจะไม่รอดแล้ว อุ้ย โอ้โห จะรั่วตายเฉย สะดุ้งเลยตายเฉยตายได้ไงวะ เฮ้ย อุตส่าห์คำนวณมาอย่างดีนี่คำนวณมาอย่างดีตายเฉยเลย เอามัน อันนี้รักษาระยะห่างโอเคสวยงาม เอ้ยป่าได้มาตายอีก เป็นอีกโคตรแรงเลยอะที่เนี่ยยิงแบบ เวอร์วะ บอกตรงว่าเวอร์จัด เนี่ยโลก็ไม่ยอมรีอะ เวเลสเนี่ยเห็นปะ มันช็อกมาอยู่แล้ว โอ้โหตายอีกแล้วกูโดนฟินิกซ์โคตรแรงเลย เล่นเหรอวะ กดดาบม่วงแล้วโอ้โห เนี่ยแครี่ไม่ยิงเนี่ยดูดิโอ้โห มันแอบทำไมวะงงวะ ออกอะไรดีวะ แล้วจังหวะนี้จะสู้ ตายคู่แน่ ถ้าเราเลี้ยวไม่เข้าไว้ก่อนนะ อย่างไงเราเลี้ยวข้างหลังอะ ตายคู่แล้วไม่รอดหรอก <coughs> มันตรงตรงเข้าก็ไม่สวยแล้ว ตึงตึงเปี้ยตึงเปี้ย สวยไปเลสยังไงระเบียดไม่พอ ตายเอง ไปแยกกันดีกว่าวะ ดูดิมันจะกลับไหม ดวงเสียเกิด ตีได้เนี่ย มันมาไม่ทันหรอก เรามาหลอดผ่านไปก่อน ขึ้นได้ เสียเคียวแล้วแต่ประเด็น เอาอะไรดีวะ จับแมว สวยโคตรแรงเลย เกือบไม่รอดนะคอสเดทมาเกือบไม่รอดจริง เกมเผ็ดพอมีพริก <laughs> ไงพลิกไปพลิกมา สวยงาม เกือบไปแล้ว เกือบจะเสียดาวซะแล้ว